บทที่ 1 ฮ่งไป่กวนอิม
มอเอียสาพอ จีเซมโกยแมงเน กวางอิมพอซา ตายชื่อปุยคิวโต จงเซงหมอจิงตี จอชิวจีปังกางโลจุย เอวชิวจีบกี เอียงเลียวกี เท้าเจียเต็งจงโย ลายโฮ ข้าวตังเสียเนียมอนีทอ โอ นางเนียมติกกวางอิมจิว หวยแค่ หวยจอแปะน้อยตี เจ้าเนียมกวางสีม มอเนียมกวางสีม จี แตกริมต่างกวางสีม แปะน้อยตีต่างกวางสีม จิมเสียกิ้วคอกวางสีม แปะ ช่อยบวงเอกวางสีม หกต่อ หงต่างของลิงหกต่อกลางอ หลังลีจิม หกต่อ เอียงกลางกิ้วจีบคอหกต่อ อิมโห โตจงเซง ยิกยิกสีสี ลายกิ้วคอ สีสี กิ้วคอ ปุกลีสี ม งอกิมกีซิวไปกวางอิม ยุยงวงกวางอิมกลางลายดิมใต้ชื่อปอยกิ้วโคลาง นามอเลงกามกวางสิม พอสะ มอสะ นะโม อานิทอโห นะโม อานิทอโห นะโม อานิทอโห
คำแปลบทที่ 1สรรเสริญกิตติคุณพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ขอนมัสการพระรัตนตรัยด้วยจิตตั้งมั่นในหลักของศาสนาที่จะเข้าถึงธรรมะ ขอน้อมระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมผู้ทรงมีมหาเมตตาเป็นอนันต์ที่ทรงช่วยเหลือสัตวโลกให้พ้นจากวัฏฏะโดยไม่มีขอบข่าย พระหัตถ์ซ้ายของพระองค์ทรงถือแจกันน้ำอมฤตที่สามารถปราบมารได้และพระหัตถ์ขวาทรงถือกิ่งหลิวอันศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับประพรมน้ำอมฤตบนพระเศียรทรงสวมรัตนมาลาที่มีสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงหมั่นสวดมนต์ภาวนาระลึกถึงพระพุทธเจ้าอมิตาภะอยู่เสมอผู้ใดหมั่นภาวนาพระคาถาบูชาพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมจนขึ้นใจ ย่อมที่จะพ้นจากความทุกข์ร้อนและได้รับความร่มเย็นเหมือนดั่งความเย็นชื่นแห่งสระบัวขาวขอน้อมจิตระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเสมอทั้งเวลาเช้าและเย็นขอน้อมจิตระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่ทรงเร้นพระวรกายอยู่ในป่าไผ่ขอน้อมจิตระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่ทรงประทับบนดอกบัวขาวในบกธรณีขอน้อมจิตระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่ทรงบำบัดทุกข์ตามเสียงพร่ำเรียกของสัตวโลกขอน้อมจิตระลึกถึงพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมที่ทรงอยู่ห่างเราเป็นหมื่นเป็นแสนโยชน์บางครั้งพระองค์จะทรงปรากฏพระวรกายอยู่บนปุยเมฆเพื่อช่วยเหลือเราบางครั้งพระองค์จะทรงดั้นด้นในท่ามกลางคลื่นลมของแม่น้ำและมหาสมุทรเพื่อทรงค้นหาและช่วยเหลือเรา บางครั้งพระองค์จะทรงบำบัดทุกข์ให้สัตวโลกในมนุษยโลก บางครั้งพระองค์จะทรงช่วยเหลือสัตว์นรกในนรกโลก ทุกๆวันทุกๆเวลาขออ้อนวอนพระองค์ให้เสด็จมาทรงช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้แก่เรา ทุกๆเวลาขอให้พระองค์เสด็จมาอยู่ใกล้ๆเราเพื่อทรงขจัดทุกข์ ในวโรกาสนี้ข้าน้อยขอสักการะบูชา พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมด้วยความเคารพยิ่ง และหวังว่ากระแสแห่งการสักการะบูชานี้ คงจะกระทบถึงพระองค์ให้ทรงรับทราบ และเสด็จมาโปรดข้าน้อยทั้งหลายบ้าง ขอน้อมสักการะในน้ำพระทัยอันล้ำลึกของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ ซึ่งขจัดทุกข์ให้แก่สัตวโลกได้ นะโมอนันตพุทธะ